สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้อิ๋วอันผ้ามาบุกป่ากระเทียมจ้า พอดีว่าอันเอื้อยเพิ่นพามาอั่นพามาเบิ่งป่ากระเทียมเนาะเต็มป่าไปเลยจ้ะพี่น้องจ้าหม่องใดที่พี่น้องเห็นว่าอันสีเขียวๆเป็นตอๆแม่นเบิดจ้ะพี่น้องจ้าเสียงเพิ่นหักตับๆอยู่เนาะกะกำลังเก็บกระเทียมเลยจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวอิ๋วพามาเก็บกระเทียมเลยจ้ะพี่น้องจ้าเอากระตาหน่อยมานำมื้อนี้ไปจ้าไปบุกกันจ้า ป๊าดเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋ามีจ้าอันกองงามๆอัน อิ๋วเอามีดมานำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเอามาตัด อิ๋วสิเลือกเอาแต่อัน เอาแต่ช่องามๆจ้ะ เอาอันช่อใหญ่ๆงามๆเนาะ อืม ปาด มันสวยมากเลยค่ะพี่เล็ก มันสวยมากเลยอ่ะ จักเป็นยังว่ายังดอกงุ่มงำงุ่มงำอยู่ทางหนึ่ง อืมเบิ่งก่อนี่จ้ะพี่น้องจ๋า พูนะอวบแห้งหลาย อวบแห้งหลาย ปักบวบเลย <laughs> พูดหนึ่ง อวบแห้งจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งดู ป๊าดพี่น้องจ๋ามีแต่กองงามๆเบิ่งดู เป็นกอกอไปเลยจ้ะเลือกเอาสิเอาแบบใด เสียวช่อใดกอใด อวบๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเต็มป่าไปเลยจ้ะ หลายคักหลายแน่ อืมสะอ่อน สะอ่อนหลาย กระเทียมป่า พี่เล็กดูช่อนี้ อย่างงาม ไหนแม่ตามมาใกล้ๆเลยจ้า นี่มาดูช่อนี้ มาเบิ่งช่อนี้จ้ะพี่น้องจ้า ช่อนี้งามงาม นี่ สิตัดเอาแบบนี้เลยเด้อจ้า แล้วเพิ่นก็สิขึ้นมาใหม่จ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นงามอยู่เด้นี่ เบิ่งมีตา อันใบงามๆกำลังพอดีจ้ะพี่น้องจ๋า งามคือหยังนี่ เดี๋ยววัน เดี๋ยวอิ๋วพามาเบิ่งอีกอีกอันช่อหนึ่งจ้าจ้าอีกจักช่อสองช่อเนาะเต็มกระต้าแล้วแม่พี่น้องจ้ากระต้าอีกหน่อยๆนึง นี่ นี่ช่อนี่ก็งามแต่ช่อนี่ก็งามงามพี่น้องเบิ่งดู สะอ่อน พุ่นน่ะ กำลังสะอาดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า พุ่น เดี๋ยวอีกช่อนี่ก็ พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม อัน พี่น้องจ้ามือนี้อิวกาอันขอขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าที่อันมาเบิ่งน้ำกันเด้อจ้าเดี๋ยวรอบหน้าอิวสิพามาเก็บอีกจ้าพี่น้องจ้าเทื่อหน้าเพิ่นคือสิพึบพับกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังพากันแตกขึ้นมาใหม่เดี๋ยวรอบหน้าอิวพามาเบิ่งใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ้ามือนี้ก็อิวก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าคลิปสั้นๆจ้าพี่น้องจ้าได้เต็มกระตาเลยเดี๋ยวเฮามาพ้อกันใหม่เทื่อหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า พามาเก็บกระเทียมน้ำแล้วก็มาย่างเอาบรรยากาศน้ำจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งจ้ะ บรรยากาศดีๆกับกระเทียมสดๆจากป่าเนาะจ้า